สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาประกอบ ชุดชาร์จอะตอมิกที่จะเอาไปชาร์จกับแบตลิเธียมนะครับผมแบตลิเธี่ยมฟอสเฟตระบบอะตอมิกที่ผมได้ประกอบขึ้นมาครับผม วันนี้ก็เลยพอดีว่างประมาณ <laughs> ก็มีเวลาว่างนิดหน่อยครับก็เลยต้อง <laughs> เดี๋ยวจะใช้ ก็จะ ลงไปติดที่บ้านประมาณวันที่5 ธันวานี้ก็เดี๋ยวต้องใช้แล้วนะครับผมก็เลย มีเวลาว่างประกอบบอร์ดที่ FC สั่งมาเพิ่งเสร็จก็เลยได้มาประกอบบอร์ดที่ตัวเองจะใช้นะครับผมตัวนี้เป็น ระบบอะตอมิกนะครับตัวนี้ ก็คือใช้ charger เป็น MPPT DC to DC ตัวนี้นะครับผม นี่ครับ DC to DC พอดีผมมีทั้ง Y 0 Y 02ผมเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับผม Y 02 45 แอมป์ตัว A นะครับอันนี้ ผมมีอยู่ตัวหนึ่งผมก็เลยเอามาใช้เลยนะครับผม และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Y 01ครับผมอันนี้ Y 01 45 แอมป์ตัว B นะครับผม ก็คือผมมียังไงก็ใช้อย่างนั้นเลยผมใช้ทั้ง 0102 เลยครับผม ก็คือใช้ทั้ง2ตัวนะครับผม แล้วทีนี้เบรกเกอร์เนี่ย ผมจะใช้เป็นคัตเอาท์นะครับผม ก็คือว่า ก็อย่างที่บอกอะทางเดินไฟคัตเอาท์ดีกว่าเบรกเกอร์แน่ๆเพราะว่า ด้วยหน้าสัมผัสของ ทองแดงทองเหลืองที่ตัวมันอะ มันเยอะกว่าเยอะกว่าเบรกเกอร์นะครับผมตัวคัตเอาท์เนี่ย ผมก็เลยเลือกเอาคัตเอาท์เนี่ยมาใช้ในระบบนะครับผมเพื่อที่จะให้ ไฟมันเดินได้สะดวกนะครับผม ก็อันนี้เป็นแผงเข้าผมจะใช้30แอมป์นะครับ อันนี้คือแผงเข้ามานี่ผมจะใช้ตัว30แอมป์ครับผม2ตัว ก็คือฝั่งละตัวนะครับผม ก็มี charger 2ตัว PWM I MPPT DC to DC นะครับผม2ตัว1ตัว2ตัวก็ชาร์จฝั่งใครฝั่งมันนะครับ เบรกเกอร์แผงเข้า30แอมป์ไอ้ไม่ใช่เบรกเกอร์คัตเอาท์พูดผิดคัตเอาท์ไฟคัตเอาท์แผงอันนี้คือคัตเอาท์แผง2ตัวฝั่งละตัว อันนี้คือคัตเอาท์ แบตเตอรี่ที่จะชาร์จลงแบตเตอรี่ผมใช้60แอมป์นะครับ คัตเอาท์ผมใช้60แอมป์ก็ฝั่งละตัว ผมจะวางไว้ในลักษณะประมาณนี้นะครับผม อันนี้พอดีผมก็จะต่อขั้วที่จะต่อลงไปแบตด้วยนะครับมันจะได้สะดวกต่อการนำไปติดตั้งนะครับผมก็ว่าจะวางไว้ประมาณนี้นะครับก็คือ อันนี้เป็นบอร์ดที่หาซื้อได้ใหญ่สุดแล้วนะครับบอร์ดตัวนี้ หาซื้อได้ใหญ่สุดแล้วก็ว่าจะวางไว้ประมาณนี้ อันนี้ก็ คัตเอาท์แบตเตอรี่ก็ใช้60แอมป์ เพราะว่าจะชาร์จอยู่ประมาณ charger มัน 45 แอมป์อ่ะเราชาร์จไม่เกิน 45 แอมป์อยู่แล้วผมก็ใช้คัทเอาท์เป็นตัว 60 แอมป์ไปเลย เป็นตัวใหญ่ไปเลยมันจะได้ ไฟจะได้เดินสะดวกนะครับ2ตัวเราก็จะวางไว้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นแผงเข้า แล้วก็ charger วางไว้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาทำการยึดแล้วก็จะต่อสายไฟนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปยึดก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไป ยึดอุปกรณ์ตามประมาณนี้ก่อนคือผมจะวาง layout ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ เอาประมาณนี้แล้วเราผมไปยึดก่อนนะครับผมยึดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับผม โอเคครับผม ครับเพื่อนๆอันนี้เบื้องต้นผมก็ได้ทำการยึด charger แล้วก็คัทเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ คัทเอาท์อันนี้ไฟไอแผงเข้านะครับผมคัทเอาท์แผง 30 แอมป์ charger อยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้คัทเอาท์60 แอมป์ที่จะไปแบตเตอรี่นะครับผม ทีนี้ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับผมว่าทำไมผมถึงใช้ ไม่ใช้ฟิวส์ที่เขาให้มานะครับอันนี้ตัว 60 แอมป์ อันนู้นตัว 30 แอมป์ผมไม่ใช้ฟิวส์เลยนะครับผมใช้เป็นสายไฟ เบิ้ลคู่เลยนะครับผม ก็คือเพื่อให้ทางเดินไฟมันสะดวกขึ้นนะครับผมเพื่อนๆดูครับ ฟิวส์ 30 แอมป์ที่เข้ามาอันเล็กนิดเดียว แล้วเพื่อนๆคิดว่ามันจะ ทางเดินไฟมันจะสะดวกไหมครับอย่างนี้ มันความคือก็แล้วแต่นะครับผมแต่สำหรับความคิดผมนี่คือ มันไม่สะดวกแน่นอนครับผมมันจะทำให้เกิดความร้อนนะครับถ้าทางเดินไฟไม่สะดวกผมก็เลยตัดปัญหา เนี่ยผมสายไฟเชื่อมเลยครับแทนฟิวส์นะครับผมถ้าเราทำระบบดีๆ ไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ต้องกลัวการ หรือถ้าใครกลัวก็ไม่ใช้ก็ได้แต่ผมไม่กลัวนะครับผมไม่กลัวเพราะผมใช้แรงดันต่ำผมไม่กลัวอยู่แล้ว ผมขอแค่ให้ทางเดินไฟมันเดินสะดวกนะครับอันนี้ตัว 30 แอมป์แผงอันนี้ไฟแผงมานะครับผม และอันนี้ตัว 60 แอมป์ที่จะไปแบต เดี๋ยวผมให้ดูฟิวส์ 60 แอมป์นี่ครับผม <laughs> ฟิวส์ 60 แอมป์นิดเดียว อันนิดเดียว โอ้โหแล้วมันจะ แล้วถ้าเกิดชาร์จสัก 40 แอมป์ 45 แอมป์เต็มพิกัดของ charger นี่ คิดว่า 45 แอมป์จะวิ่งไปทันไหมครับเนี่ยมันจะเกิดความร้อนไหมมันเกิดแน่ๆครับผมเพราะทางเดินไฟมีอยู่แค่นี้ อันนิดเดียว ผมก็เลยตัดปัญหา สายไฟครับผม เบิร์นคู่เลยครับอันนี้คนละเบอร์นะครับอันนี้เบอร์ใหญ่อันนี้เบอร์เล็ก ก็ให้มันสะดวกให้ทางเดินไฟสะดวกที่สุด แล้วก็ เนี่ยผมเห็นไหมครับผมจะให้ดู หาดูอันนี้ก็ได้ เนี่ยผมหน้าสัมผัสอะหน้าสัมผัสทองแดงเวลาเราไอเนี่ยครับผม หน้าสัมผัสมันเยอะกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นทางเดินไฟมันจะสะดวกกว่าเบรกเกอร์นะครับตัวคัตเอาท์เนี่ย ทำไมท่านอาจารย์ไก่ถึงแนะนำให้เราใช้คัตเอาท์นี่ครับผม แล้วไม่ต้องกลัวเสียด้วยนะครับถ้าเกิดสนิมอะไรก็ถอดมาขัดเนี่ยได้เลยนะครับผม ถอดมาขัดถอดมาทำความสะอาดก็ได้เลยเนี่ยครับ คือใช้ไม่มีเสียแน่ๆแต่ว่าเรื่องฟิวส์นี่ใครกลัวก็ใช้ฟิวส์แต่ผมไม่กลัวครับผมก็เลยใช้ <laughs> อย่างนี้เลยผมให้มันเดินไฟได้สะดวกที่สุดทำให้เกิดความร้อนน้อยที่สุดนะครับผม หรือไม่เกิดได้เลยไม่เกิดความร้อนในระบบเลยยิ่งดีนะครับผม นี่ครับ หน้าสัมผัสมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม แล้วผมก็จะมี ความรู้อีกนิดนึงนะครับผม เวลาที่เราซื้อคัตเอาท์มาใช้เนี่ยให้เราถอดดูตรงนี้ด้วยนะครับผมเวลาที่เราถอดยึดสายไฟตรงเนี้ยเราก็จะเห็นตรงนี้ด้วยนะครับผมเวลาเราโยกคัตเอาท์ลงมาอย่างเงี้ย ผมถอดมาดีนะผมเห็นก่อนนะครับผมก็คือหน้าสัมผัสเนี่ยมันไม่สัมผัสกัน เราก็ใช้ครีมดัดให้หน้าสัมผัสมันสัมผัสกันนะครับเพราะว่า บางตัวที่เขาทำมาเนี่ย มันไม่โดนกันนะครับเวลาเราเอาคัตเอาท์ลงอย่างเงี้ยมันไม่โดนกันมันไอ้ทองเหลืองตรงเนี้ยมันไม่โดนกับตัวคัตเอาท์ตัวเนี้ย คือมันไม่โดนกันน่ะเราก็เอาครีมดัดให้มันโดนกันไม่งั้นเดี๋ยว เราจะมาตายน้ำตื้นตรงที่ว่า <laughs> ทำไมไฟไม่มาอะไรประมาณนี้ <laughs> ต่อถูกหมดแต่ทำไมไฟไม่มาอะไรเงี้ยก็เช็คดูตามจุดต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับผมเพราะผมเจอผมก็เลยนำมาบอกกันนะครับว่าผมเจอว่า ตรงเนี้ย มันไม่โดนกันคือผมเช็คทุกตัวเลยที่ผมเอามาใช้ แล้วมันมีไม่โดนกันอยู่ประมาณ2ตัว ตัวละจุดนะครับผม2ตัวที่ว่าเอาคัตเอาท์ลงแบบนี้แล้วไม่โดนกันถ้าเกิดใช้งานไปแล้วไม่ดูเนี่ยเดี๋ยวไฟมันจะไม่วิ่ง ไฟไม่มาปุ๊บจะพางงอีกนะครับกลายเป็นตายน้ำตื้นว่าแค่ตรงนี้ไม่โดนกันคือเราไม่ละเอียดแค่นั้นเองนะครับผม นี่ครับ ก็อย่าลืมถ้าใช้คัตเอาท์อย่าลืมเช็คตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็คือการ วาง layout ของผมประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะต่อสายไฟนี่ผมยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ ผมจะต่อสายไฟก่อนแล้วผมค่อยจะมายึดจะมาวางอีกทีว่าไอ้ terminal ที่ว่าจะต่อไปแบตเตอรี่จะวางไว้ตรงไหนดีก็น่าจะอยู่ประมาณแถวนี้แล้วครับผมเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับผม ก็ layout ก็ประมาณนี้นะผมนี่ครับยึดเรียบร้อย นี่ตัว02นี่ตัว01ใช้ทั้ง2รุ่นเลย <laughs> ใช้ทั้ง02 01ก็เท่ดีผมคิดว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปต่อสายไฟก่อนครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือนี่ครับผม อันนี้คือด้านเข้านะครับผมอันนี้รับไฟจากแผงมานะครับผมแล้วก็เข้า charger ด้านนี้นะครับผม อันนี้เป็นขาออกนะครับขาออกจาก charger เพื่อที่จะไปชาร์จแบตนะครับผมก็เข้า คัตเอาท์60 แอมป์นะครับผมอันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งก็ ไฟเข้านะครับอันนี้ไฟเข้าก็มาเข้า charger นะครับผม แล้วก็ออกนะครับผมออกด้านนี้ก็มาเข้า คัตเอาท์60 แอมป์เหมือนกันนะครับผม ตัวนู้นใช้30 แอมป์นะครับผมอย่างที่บอกไป อันนี้เป็น ตัว B ตัว B ก็จะมีสายต่อโหลดแต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้ก็ว่าจะเดี๋ยวจะต่อใช้ พัดลมหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับอันนั้นก็คือยังไม่ได้ต่อใช้นะผมแต่อันนี้เป็นตัว A Y02 ตัว A คือไม่มีนะครับผม ไม่มีสายต่อโหลดออกมาแต่มีให้ต่อข้างในนะครับผมมีให้ต่อข้างใน แต่ไม่มีต่อมาให้เหมือนตัว B นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมหน้าตา ต่อสายเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวก็จะมาใส่ terminal ที่จะต่อลงไปแบตตรงนี้นะครับผม สองคู่ไว้ตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ก็ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะประกอบ เดี๋ยวจะปิดฝา เจ้าตัวนี้แล้วนะครับผม แล้วก็มีอีกนิดนึงนะผมที่ผมอยากจะบอกนะผมเห็น หลายคนแล้วก็หลายคนที่เจอปัญหานะครับที่เจอปัญหา เวลาชาร์จแล้ว สายไฟร้อนสายไฟ ขั้วต่อละลายอะไรพวกนี้ สังเกตให้ดีนะผมอย่า ไปเชื่อตัว charger มากนะครับผมก็คือว่าสมมติว่า charger บอกว่าชาร์จได้60แอมป์80แอมป์อะไร40แอมป์อะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อมากผมให้ดูสายไฟนะครับอย่างอันเนี้ย สายไฟที่ออกมาจาก charger เป็นเบอร์ใหญ่เลยก็คืออันเนี้ยน่าเชื่อถือ แต่ charger บางตัวที่มันมีให้เรามีช่องต่อสายไฟอ่ะเป็น terminal ขันเล็กๆอ่ะแล้วบอกว่าชาร์จได้40 60แอมป์อะไรเงี้ย ผมว่า มันดูย้อนแย้งกันนะครับผมก็คือช่องต่อคุณให้มานิดเดียวคุณให้มานิดเดียวแล้วเราใช้สายไฟใหญ่มากก็ไม่ได้ก็เข้าช่องไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็เลยต้องใช้สายไฟ ขนาดเล็กลงมาแล้วทีเนี้ยชาร์จตั้ง40แอมป์60แอมป์อย่างเงี้ยสายไฟมันก็รับไม่ไหวมันก็ร้อนช่องต่อมันก็ร้อนมันก็ละลายอะไรประมาณนี้ ให้อย่าไปเชื่อมันมากครับ charger ให้ดูที่สายไฟที่ออกจากตัว charger มานะครับผมทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้เป็นพวก MPPT DC to DC ตัวดำนี้ก็คือเนี่ยครับผม หนึ่งน่าเชื่อถือคือว่าอ้าวด้านเข้าเป็นสายไฟเล็ก นะครับผมด้านเข้าเป็นสายไฟเล็ก ด้านออกเนี่ย45แอมป์ก็เป็นสายไฟใหญ่30แอมป์ก็เล็กกว่านี้นิดนึง60แอมป์65แอมป์ก็ใหญ่กว่านี้อีกนะครับผมสายไฟด้านออกเนี่ย ก็คือให้ดูที่สายไฟอย่าไปเชื่อถือ charger ที่เขาบอกสเปคมามากให้เราดูองค์ประกอบโดยรวมด้วยว่า มันสมเหตุสมผลไหมที่จะชาร์จขนาดแอมป์ขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่ามันยิ่งชาร์จแอมป์เยอะยิ่งเกิดความร้อนสูงนะครับผมก็ดูสายไฟให้ดีนะครับผม นี่แหละผมถึง ไม่ใช้ฟิวส์อย่างที่บอกครับผม เพราะฟิวส์ให้มาเล็กนิดเดียวผมกลัว ชาร์จสัก 30-40 แอมป์นี่โอ้โหเกิดความร้อนแน่ๆผมคิดว่าก็เลยตัดปัญหานี่เลยต่อตรงเลยสายไฟต่อแบบนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมประกอบแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม ก็จะเป็นไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวแล้ว มันไม่ถนัดนะผมจะตั้งกล้องมันก็ไม่มีพื้นที่นะครับผมเพราะผมทำงานในห้องนะครับ ก็ ไม่สะดวกต่อการอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าก็ทำเสร็จก็มาถ่ายให้ดูนะครับผมบอกทุกอย่างไม่มีหมกเม็ดครับผมทำอะไรนี่ผมบอกหมดเนี่ยดูผมต่อแบบนี้ไม่ใช่ฟิวผมยังบอกเลยครับผมนี่ ครับผมต่อทุกตัว ผมไม่ใช้ฟิวแล้วผมไม่เชื่อฟิวอันนิดเดียวอย่างที่ให้ดูครับผมไม่เชื่อ โอเคครับเดี๋ยวผมประกอบกันครับผม ครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็ทำการ ต่อสายไฟแล้วก็ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ก็คือทีแรกที่ผมว่าจะใส่ ไอ้ terminal ตัวเนี้ย ไอ้ terminal ตัวเนี้ยที่ว่าไว้สำหรับต่อไปแบตเตอรี่อ่ะผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะต่อสายไปต่อสายจากตูดเจ้า คัทเอาท์ไปเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ไก่ท่านว่าครับผม น้อยจุดเชื่อมต่อเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับผม ก็คือไม่ต้องจำเป็นต้อง มากจุดเชื่อมต่อมันจะได้ ค่า R ค่าความต้านทานในระบบมันจะได้น้อยตามไปด้วยนะครับผมก็คือผมจะต่อสายไฟจากตรงเนี้ย ไปหาแบตเตอรี่เลยอีกด้านหนึ่งก็ต่อสายไฟจากตูดของมันเนี่ยไปหาแบตเตอรี่เลยก็คือไม่ต้องมาเข้า terminal ในตัวใหญ่ ไม่ต้องมาเข้า terminal ตัวนี้นะครับผมก็ต่อตรงนี้ไปแบตได้เลย ก็นึกถึงคำอาจารย์ไก่ท่านว่าก็เลยโอ้ไม่เอาดีกว่าไม่ใส่ดีกว่า <laughs> ก็เลยต่อจากไอ้ตูดคัทเอาท์นี่ไปเลยนะครับผม ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมก็คือนี่ไฟจากแผงมาเข้า charger ออกจาก charger เข้าคัทเอาท์ออกจากคัทเอาท์ก็ไปแบตได้เลยนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็เข้า คัทเอาท์ไฟจากแผงมาเข้าคัทเอาท์นะครับผมผ่าน charger แล้วก็มาเข้าคัทเอาท์แล้วก็ไปที่แบตได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นการประกอบชุดชาร์จอะตอมิกแบตลิเธียมที่ผมจะใช้งานนะครับผม แล้วก็ ที่จะชาร์จระบบ 12 โวลต์แล้วก็ใช้ระบบ 24 โวลต์นะครับผม ก็ใช้ตัวชาร์จเป็น MPPT DC to DC นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ Y02 นะครับผม <laughs> ตัวนี้ Y01 นะครับผม แต่4เป็นตัว 45 แอมป์เท่ากันนะครับอันนี้ ก็คือผมจะชาร์จก็ประมาณสัก 35-40 แอมป์คือชาร์จไม่เกิน 45 แอมป์นะครับผมประมาณนั้นก็เลยเลือกตัว 45 แอมป์มาใช้อีกอย่างหนึ่งคือตัว 45 แอมป์เนี่ยมัน ราคามันค่อนข้าง ถูกกว่าตัว 65 แอมป์เยอะนะครับผมคือ 30 แอมป์ 45 แอมป์เนี่ยราคาไล่กันไล่เลี่ยกันแต่พอเป็น 65 แอมป์ปุ๊บราคามันจะโดดไปไกลเลย ถ้าซื้อ 65 แอมป์ตัวเดียวผมซื้อ 45 แอมป์ 2ตัวดีกว่านะครับผม ถ้าเกิดจะซื้อนะครับผมแถมได้แอมป์ตั้งเท่าไหร่อ่ะกะ 45 แอมป์ 2ตัว 90 แอมป์ราคาต่างกัน 500 พันหนึ่งซื้อตัว 45 แอมป์ 2ตัวดีกว่านะครับผม อันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาประกอบบอร์ดชาร์จบอร์ดชุดชาร์จอะตอมิก แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผมโดยใช้ charger เป็น MPPT DC to DC ตัวดำนี้นะครับผมหรือ MPPT ตัวดำนะครับผม แล้วก็ใช้คัตเอาท์เป็นไม่ได้ใช้เบรกเกอร์นะครับ ใช้คัตเอาท์อย่างที่ถ่ายให้ดูนะครับผม ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับพาเพื่อนๆมาประกอบบอร์ดเพราะว่ามันใกล้จะได้ใช้งานแล้ว ก็เลยรีบหาเวลาว่างมาประกอบนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันที่จะใช้งาน เพราะว่าประกอบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็ต้องลองชาร์จดูด้วยนะครับผมคือต้องลองต้องอะไรให้มันสมบูรณ์ก่อนที่จะนำไปติดตั้งนะครับผมแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผมก็ได้ทดลองดูก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเอามาลงบอร์ดอะไรให้มันดูสวยงามนิดนึงนะครับผมแล้วก็ ไปถึงก็จะได้ติดได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปนั่งไปประกอบที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไปถึงก็ติดได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอ๋อถ้าเกิดใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมถ้าเห็นนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ถ้าเห็นนะครับผมเป็นบางคอมเมนต์บางทีผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์เพิ่งเห็นก็มีก็เพิ่งตอบก็มีนะครับผมแต่ผมรับประกันเลยว่าถ้าผมเห็นทุกคอมเมนต์ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม โอเคก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ